เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับผมมอบรางวัลให้กับเด็กดีที่ขยันช่วยงานพี่
อือหือ
จะเปิดแล้วนะทุกคนพร้อมๆกัน สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้ครับเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับผมก็คือบอมกับเหมิงนะครับเพื่อตอบแทนความดีและขยันช่วยงานผมนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้แบบหลอกถามมาแหละก็คือเหมือนกับคุยกันเล่นๆใช่ไหมบอยคือเราคุยกันครับบอกว่าเฮ้ยอยากกินอะไรไหมอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าอยากกินพวกแซลมอนดองซีอิ๊วพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เป็นพวกกุ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องรู้สึกว่าอยากกินมากเขาดูมาจากไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยไปค้นหาใน Facebook อะไรเงี้ยครับเราก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งครับทุกคนผมได้สั่งมาให้น้องและเยอะมากนะวันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์น้องแล้วเดี๋ยวเราทุกคนนะครับจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าน้องสองคนเนี่ยมาเจอแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงจะทำหน้าตายังไงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงจะดีใจไหมและรู้สึกยังไงกับสิ่งที่พี่เสือเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอน้องเข้ามานะผมได้โทรตามไปแล้วนะครับก็น่าจะรอสัก 20-30 นาทีนะและในระหว่างที่เรารอน้องนะครับวันนี้พี่เสือมีของรางวัลแจกด้วยดูให้จบคลิปนะครับผมไปงั้นเราไปนั่งรอน้องกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยมาแล้วทุกคนมันมาแล้วโอ้โห นี่คือที่นัดพบของเรานะครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วขับดีๆขับดีๆขับเร็ว จอดจอด จอดรถ มาแล้วครับผมน้องทั้งสองคนนะเมื่อกี้แว้นมาเลยซิ่งมาเลย
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับเหมืองครับ
โอเคครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยพี่จะถ่ายคลิป เรียกว่ามอบรางวัลให้กับเด็กดีที่ขยันช่วยงานพี่
อือหือ คลิปนี้ผมชอบ
เอาเป็นว่าวันนี้เป็นคลิปที่ให้รางวัลแล้วกันก็อาจจะมีดุบ้างว่าบ้างบ่นบ้างก็มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าก็อยากให้น้องทั้งสองคนเขาเป็นเด็กดีนะครับอยากให้
เขาเรียกว่าสอน
คือมาอยู่บ้านผมจะต้องง่ายๆคือมาอยู่บ้านผมจะต้องไม่ให้แบบคนที่บ้านเขาว่าได้เข้าใจปะคือพ่อกับแม่ไม่ได้เฮ้ยมาอยู่กับพี่เสืออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีเข้าใจไหม
รับทราบครับ
อาจจะมึนในบ้างนะน้องผมอะ
แต่ก็หล่อเหมือนเดิม
No! No!
โอเคงั้นไปดูเลยนี่เลยกล่องนี้เลยที่เตรียมไว้แล้ว
กล่องใหญ่ด้วยเนี่ย
มาดูกันว่าจะเป็นอะไร
อือหือมีลุ้นด้วยนะ
พร้อมยัง
ผมเลยครับ
พี่จะเปิดให้ดูนะ เราไปดูกันนะครับจะเปิดแล้วนะทุกคนพร้อมๆกัน
กล่องใหญ่ด้วยเนี่ย
พร้อมๆกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณครับพี่
อันที่ผมอยากกินใช่ปะ
เป็นไงดู
เฮ้ยขอบคุณพี่
นี่ครับผมนี่คือพี่ตั้งใจเซอร์ไพรส์น้องทุกคนเลยนะครับผม
โอ้โห อุ้ยอันนี้ชอบจริงอันนี้ชอบจริงอันนี้ชอบจริง
ดูมีอะไรบ้างเลยนะมีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี
โอ้
มีโฮตาเตะดองซีอิ๊วเกาหลีทูน่าดองซีอิ๊วเกาหลีหมึกดองซีอิ๊วเกาหลีแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
โห
เอายังหิวยัง
เห็นแล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปใส่จานกันดีกว่าไปทุกคน
ไป
แตนมาแล้วสำหรับอาหารสำหรับคุณบอมและคุณเหมิงนะครับผม
ครับ แล้วแต่ละชิ้นแบบโคตรใหญ่อ่ะ
อันไหนแซลมอนโอ้โห
ทุกอันเลยดูดิ
แซลมอนเนี่ยชิ้นใหญ่มาก
ใช่
ส่งตรงมาจากประเทศนอร์เวย์
โอ้อันนี้สาระอันนี้เพิ่งรู้เลย
แล้วก็ปริมาณกระปุกหนึ่งเนี่ย500 กรัม
อืม
เป็นไงใหญ่มากฮะ
เออพี่แล้วนี่คืออะไรผมไม่เคยกิน
อ๋ออันนี้เรียกว่าโฮตาเตะดอง
อ๋อ
โหแต่
อันเนี้ยคัดแบบไซส์ใหญ่เลยดูกระปุกหนึ่งเนี่ยได้7-14 ชิ้นเลย
โห
และนี่เลยปลาหมึกดองซีอิ๊วเกาหลีส่งตรงจากทะเลอันดามัน
โอ้โหอันนี้แบบสดเลยใช่ไหม
ใช่สดใหม่เนื้อกรอบหวานเนี่ยบรรจุตัวเนี้ย500
โอ้โห
กรัมหนึ่งกระปุก
อุ้ยแต่พี่กุ้งตัวโคตรใหญ่อ่ะ
อ๋อกุ้งเนี่ยตัวใหญ่เนื้อเด้งไม่คาวสูตรจาก koreadong เลย
โอ้โห
โอ้
ตัวเนี้ยบรรจุ500 กรัม
เยอะทุกอันเลย
และนี่เลยทูน่าคัดพิเศษเกรดโอมากาเสะ
โอ้โห
ชิ้นใหญ่จังวะ
มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย
ชิ้นใหญ่มากทูน่าเนี่ยบรรจุ350 กรัม
อืม
อ๋อ
หิวยัง
หิวแล้วพี่
หิว
กินเลยดีกว่า
อ่ะ
มื้อนี้พี่เลี้ยงเองพี่ตั้งใจสั่งมาเซอร์ไพรส์พวกเองสั่งมาเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วเร็วมาก
ใช่
สดๆมาโอเคเหมือนจะกินอะไรก่อน
ขอเป็นแซลมอนก่อนเลยพี่แบบ
บอมตักเลย
ชิ้นแบบเบิ่มๆอ่ะ
นี่พี่ตักให้
นี่ผมดักกินเองเลยนะ
ตักเลยทูน่า
นี่ โอ้
เดี๋ยวพี่ตักให้โห
ชิ้นใหญ่
ดูบอมดู
โห ชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าช้อน
ใหญ่กว่าช้อนนะครับผมนี่แล้วน้ำจิ้มมี2แบบนะ
อืม
มีซีฟู้ดมะนาวสดกับซีฟู้ดปลาร้านัว
อ๋ออันนี้ซีฟู้ดเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่มีขายนะแจกฟรีสำหรับคนดูคลิปนี้เลยเอา
อ๋อ กดไลค์ด้วยครับ
แจกฟรีสำหรับคนดูคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมแจกนี่เอาไหน
เอาซีฟู้ดอ่ะ
ซีฟู้ดมะนาวสด
ใช่พี่สีโคตรน่ากินอ่ะ
นี่ มาป้อนน้องหน่อยสักทีหนึ่ง
นี่ครับ อือหือ
เป็นไง
โคตรอร่อย
โอ้โห ผมอยากกินแล้วแต่ผมให้น้องกินก่อนบอมกินกุ้งดีกว่า พี่จัดให้กุ้งตัวใหญ่เน้นๆนี่โหใหญ่มาก
คุณแต่แซลมอนโคตรอร่อยอ่ะ
เอาน้ำจิ้มอะไร
ซีฟู้ดมะนาว
เดี๋ยวพี่จิ้มให้เลยแล้วกันน้องรัก นี่ โอ้
โห
ยมา อ้าว
อืม
อืม โคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โห
เคี้ยวง่าย
โอ้โหแล้วราคาถูกมากด้วยพี่เลยแบบสั่งมาเยอะๆแบบนี้เลยไงแต่ว่าเราจะกินหมดกันไหมเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ
หมดเลยอร่อยขนาดนี้
เทแค่ไม่กี่กระปุกอย่างเยอะ
ราคาขนาดนี้ไม่หมดก็แบบ
ไป งั้นเรากินเลยลุยเลยน้องกินเลยกินเลย
ใช่ครับพี่
มาแซลมอนน่ะ
ถือว่าป้อนเปิดพิธีแล้วพี่ขอ
เอาแซลมอน
แซลมอนด้วยอ่ะแซลมอนแซลมอน
ผมบอกเลยแซลมอนถ้าพี่กินปุ๊บติดใจอ่ะ
นี่ครับทุกคนโอ้โห
โคตรใหญ่
ขอด้วยผมขอด้วย
นี่ ล่านเลยครับ
โอ้ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
อร่อยมากนุ่มต่อไปนี่โฮตาเตะนี่ลองยังโฮตาเตะ
ยัง
ยังครับพี่
นี่
อุ้ย อร่อยจนไอ้
โฮตาเตะ โฮตาเตะชิ้นใหญ่มากใหญ่กว่าช้อนอันนี้ใหญ่จริง
โอ้โห นี่ครับแซลมอน ต่อยๆครับ
อืม
สดมากเลยอ่ะ
ดูคำใหญ่ๆ โคตรอร่อย
เดี๋ยวเราแบ่งให้พี่บอยด้วยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อร่อยจนเพลินนี่ครับทูน่า
โอ้ยทูน่าชิ้นใหญ่มาก
เนื้อสดแบบอันนี้เลย
รู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์ในวันนี้ <laughs> ไหนพี่ลองกุ้งหน่อยสิ นี่ทุกคน สดเด้งจริง
เคี้ยวง่ายดีเนาะกุ้งอ่ะ
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่ครับกุ้ง
เอาจริงพี่เสือก็เคยกินโฮเตะครั้งแรกนะครับ
นี่ครับ
สุดจริง
ต่อยกุ้งไปเลยครับ
นี่ ทูน่า ตากล้องเป็นไง
หิว แล้วก็น้ำลายไหลแล้วครับ
นี่ครับ
ของเยอะ
นี่ลองอันนี้บ้างปลาร้าปลาร้า อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยทั้งสองสูตรเลย ป้อนน้องหน่อย
สีแบบโคตรน่ากินอ่ะนี่ครับ อือหือ สุดยอด
คือวันนี้อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
ใช่
สดมากโอ้โหประเด็นคือคุ้มสุด
ของเขาดีจริงพี่ นี่ครับ
เป็นไงเหมือนวันนี้บอมรู้สึกยังไงที่พี่แบบมาเลี้ยงอาหารที่พวกเองแบบอยากกินบ่นตลอดเลยรู้สึกไง
คือแบบดีใจพี่แบบเราอยากกินเราดูเขากินใช่ไหมแล้วเราหิว ไม่ได้กินสักทีไม่มีโอกาสจะได้กินสักทีก็แบบได้กินวันนี้ก็คุ้มมากครับกับรสชาติที่เราได้กิน
เพราะว่าน้องทั้งสองคนก็ไม่ได้มีรายได้ผมก็เลยเลี้ยงไปเลยวันนี้
ครับผม
เอากินให้เต็มที่
เอากุ้งให้หน่อยพี่
กุ้ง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 เอา
ผมก็ชักจะติดใจกุ้งเหมือนกันนะแต่แซลมอนก็อร่อยอร่อยทุกอย่างอ่ะ
เลยนี่โอ้โหตัวใหญ่ๆจุกๆ
นี่ครับ
จุกๆ
เบิ่มเบิ่ม
ปลาหมึกมากินหมึกยัง
ยังเลยพี่ มัวแต่ติดใจไอ้กุ้งเนี่ย
มาแล้วพี่ตักให้ปลาหมึก
กุ้งเคี้ยวง่ายดีเนาะ
นะครับ
พี่ตักให้ปลาหมึกนี่โอ้โห เนื้อเด้งนะครับนี่
อือ
สดกรอบหวานตัวนี้สดกรอบหวานเด้งมากตัวนี้นี่อ่ะ
เนื้อ
นะครับ
กินเลยปลาหมึกหวานกรอบนี่ทุกคนนวด
นี่ขอซีฟู้ดแล้วกันนะครับ นี่ ต่อยๆเลย
อุ้ยทูน่าดูชิ้นนี้
โอ้โคตรใหญ่อะ
ใหญ่มาก โอ้ สุโคย วันนี้รู้สึกว่าเป็นมื้อที่สุดยอดมาก
ครับ
คือพี่เสือเนี่ยเทไม่หมดนะนี่ เก็บไว้ให้พี่บอยเทไม่หมดนะครับเพราะเทแค่ไม่กี่กระปุกคือแบบเยอะมากเต็มไปหมดแล้วว่ะ
ใช่ ถ้าเราเทแบบหมดเรากินไม่หมดแน่
ใช่
อืม
กรอบหวานเนาะ
ไม่ใช่มันเคี้ยวง่ายเลยนะ
ภูมิใจที่แบบสั่งมาวันนี้อร่อยทุกอย่าง
ใช่
ชอบไหม
ชอบมากพี่
ผมชอบไหม
ชอบมาก
เอางี้
อ่ะ
ในเมื่อผมรู้สึกว่าเอ้ยผมถูกใจ koreadong เนี่ยทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะครับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้พี่เสือแจกวันนี้เลย10รางวัลให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากกินแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับผมลงใน Facebook นะครับแจกฟรีจัดส่งฟรีนะน้ำจิ้ม2สูตรเนี่ยอร่อยมากซึ่งไม่มีขายที่ไหนนะครับผมแจกให้ฟรีครับคอมเมนต์เลยครับแล้วก็แชร์ครับแชร์ลงในหลายที่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเนี่ยไปไล่ดูครับนะของอร่อยอย่างนี้อยากให้ทุกคนได้ลอง วันนี้ใจดี
เออพี่สั่งจากไหนเนี่ย
ถ้าใครที่อยากสั่งซื้อนะครับทุกคนสามารถสั่งได้ที่นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่มีทั้ง Facebook IG Line Shopee Lazada นะครับผม
โอ้
หลายช่องทางเลยพี่เนาะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากินมาสักพักแล้วนะครับแบบตากล้องบอกผมไม่ไหวแล้วครับพี่ผมหิวก็เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ให้ตากล้องนะครับผมแล้วก็พาตากล้องกินแล้วก็เราก็จะกินที่เหลือให้หมดเลยวันนี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ลองไปสั่งซื้อกินกันได้ครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมถ้าใครหาไม่เจอนะและอย่าลืมเล่นกิจกรรมมาด้วยนะทุกคนส่งฟรีทั่วประเทศไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
โคตรอร่อยกินต่อ
อ่ะเอาดิเดี๋ยว เฮ้ยกุ้งไม่อยากกินกุ้งอีกอ่ะปลาหมึกก็อร่อย
ผมชอบกุ้ง
โอ้อร่อยทุกอย่างเอาเลยดี
ผมเอากุ้ง
โอเคพี่ปลาหมึกแล้วกัน